แค่เรื่องนี้เรื่องเดียวมันอาจจะทำให้เราแบบแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็หนูก็เชื่อว่า ไม่มีมารบารมีมันก็ไม่เกิด
แต่ไม่ใช่ไม่บั่นทอนจิตใจเราที่จะไปเวทีอินเตอร์
มันก็อาจจะมีนิดนึงนิดนึงที่ทำให้เรากังวลก็คือ หลักๆ เลยตัวหนูก็เตรียมพร้อมอยู่แล้ว แต่แค่กลัวว่าเหมือนแบบเราเกรงใจบอสด้วย แล้วก็เกรงใจพี่ๆทุกคนที่เขาจะต้องมารับเรื่องที่จะต้องแบบดูแลเราตรงนี้ด้วย
อืม แต่ว่า
ก็แอบตกใจนะ เพราะว่าในชีวิตเราก็ไม่เคย
ได้ไหมได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ยมีหมายศาลมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ได้มีการเตรียมใจไว้แล้วตั้งแต่แรกว่าจะต้องเจอรูปแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มันก็กังวลนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราก็อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยเจอสถานการณ์ แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาเจออะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่หนูก็มั่นใจในความเป็นจริงแล้วก็ความถูกต้องก็ต้องสู้กันไป ก็เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ไปค่ะมันก็จะมีทั้งข้อเท็จจริง
อืม
แล้วก็ที่ไม่ได้เป็นความจริง ซึ่งหนูก็ตอนนี้ยังไม่อยากเยอะก็คืออยาก แบบรอสู้กันทีเดียวแล้วกัน น่าจะไม่ได้มีการไกล่เกลี่ยแล้วค่ะ ก็ต้องมารอดูกันค่ะ เพราะตัวเราเราก็มั่นใจเช่นเดียวกัน
แสดงว่าอิงฟ้าก็อ่านแล้วรู้สึกว่าเราไม่ได้ผิดตามที่เขา กล่าวอ้าง
มันมีทั้งข้อความที่มันก็มีข้อมูลที่เป็นจริง แล้วก็ไม่ได้เป็นจริง เกินความเป็นจริงก็มีอะไรเงี้ยจริงๆหนูก็พร้อมทุกสถานการณ์อยู่แล้วค่ะหนูเชื่อมั่นในทนายความแล้วก็ความถูกต้องแล้วก็ความดีค่ะปลงไปแล้วอ่ะ ก็เชื่อว่ามันก็จะต้องผ่านไปได้ด้วยดีเพราะเราก็เชื่อว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้ ทำอะไรผิดอ่ะแล้วเราก็ ทำตามถูกต้องแบบในชีวิตที่มันควรจะเป็นไป
อืม
ใช่ก็ถือความถูกต้อง
เรารู้สึกไงว่าเรายิ่งดังดราม่ามันก็ยิ่ง
อยู่แล้ว
มาพร้อมกับความดัง
ก็รู้สึกค่ะ
มันเป็นการแลกที่รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามั้ยณวันนี้ถ้าเรามองย้อนกลับไป
คุ้มค่าไหมเหรอคะมันก็ คงคุ้ม แต่ว่าสิ่งที่มันจะต้องเหมือนแบบ แน่นอนความเป็นส่วนตัวหรือว่าความสุขภาพอะไรเงี้ยก็ต้องมีนิดนึงที่จะต้องเตรียมรับ เพราะว่าทุกวันนี้มันก็เหมือนแบบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเราอยู่ในที่ที่มันสว่างมากๆ เรากระดิกตัวนิดนึงทำอะไรมันก็แบบเป็นประเด็นได้หมด
มันจัดการกับตัวเองไงเพราะสุขภาพจิตเรามันต้องนอยเพราะเวลาอยู่คนเดียวนั่งมองกระจกอย่างเงี้ย
ก็มีเดี๋ยวต้องไปพบแพทย์เหมือนกัน
เอ้าเหรอ
ใช่เพื่อเหมือนแบบ
คุณหมอว่าไงบ้างคะแบบว่าเรามีภาวะหรืออะไรอย่างงี้ไหม
จะเป็นสิ้นเดือนนี้ค่ะ ที่จะไปอีกรอบ
ที่แอบร้องไห้กับตัวเองเลย
ก็มีบ้างนิดหน่อยแบบบางทีแบบเหนื่อยๆอะไรเงี้ยก็ระบายออกมาไม่อยากเก็บไว้ใช่
อันนี้ก็คือพบคุณหมอทางด้านจิตแพทย์เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือเหมือนไปปรึกษาแค่เฉยๆบำบัดใช่ไหม เออ
เพราะว่าหลังๆมาเหมือนเราแบบซูบลงไปเยอะหลายๆคนก็ทักอะไรเงี้ยเราก็ไม่ทราบปัญหาที่แท้จริงทำไมเราถึง
เออ
เข้าได้น้อยลงก่อนหน้านี้
อ่า
ผ่อนน้อยด้วยอะไรด้วยงานต่างๆมูดของโทนงานที่เราแบบต้อง
รับ
ปรับ
ทุกอย่างมารุมเรา
ความคิดเรานู่นนี่นั่นปรับความสามารถอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เหมือนบางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวว่าเราแบบ
ก็คือไปพบหมอเพื่อไปเคลียร์สมองอย่างนี้
เคลียร์สมอง
ไม่ใช่เป็นเหมือนถึงซึมเศร้าไม่ใช่ขนาดนั้นใช่ไหมยังไม่
เฉย ค่ะ แน่นอนว่าผลกระทบมันมีอยู่แล้วค่ะ คนที่เข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจ ตอนนี้ก็มีอยู่บ้างที่แบบเขาเรียกความเห็นต่างที่แบบมีการทวิตถึงเราบ้างหรืออะไรบ้างที่ไม่ค่อยจะโอเคอะไรเงี้ยแต่เราก็ยอมเราคิดก่อนทำอยู่แล้ว ซึ่งเราก็แบบไม่เป็นไรมันมีทั้งคน หนูแบบยึดหลักประชาธิปไตยอะเราแสดงความคิดเห็นได้เขาก็แสดงความคิดเห็นได้เช่นเดียวกัน ซึ่งก็ไม่ได้ว่าอะไร